การของไฟ ที่หน้าปัดที่เป็นคำว่า AT มันโชว์นะครับ มันจะทำให้ ระบบขับขี่ของรถคันนั้นเนี่ยมีปัญหา หนึ่งเลยนะครับ ก็คือรอบเครื่องมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ความเร็วมันจะลดลงมาเรื่อยๆนะ มันจะสวนทางกันนะครับ อันดับ2นี่คือ มันจะออกตัวช้านะ ออกตัวไม่ปื๊ดปาดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รถไม่มีแรงเลยนะครับ จะสังเกตได้นะครับ น้ำมันเกียร์เนี่ยมีสีดำมากเลยนะนี่ เปลี่ยน น้ำมันเกียร์ แล้วก็วิ่ง test นะผม รถมาถึงอู่นะครับ ผมก็จัดการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ก่อนเลยนะแล้วก็วิ่ง test ดูนะครับ เพราะว่าน้ำมันเกียร์มันดำมากนะครับ ผมกลัวมันจะเสียหายข้างในเยอะนะครับ เพราะว่า รถที่เข้ามาเราจะต้องมีการ test นะเมื่อ test แล้วเนี่ย รอบเครื่องมันสูงเกินไปนะครับ แล้วก็ ความเร็วในการ ประคองรถเนี่ย ทำได้ช้ามากนะ แล้วก็ เกียร์แทบจะไม่มีแรงนะครับ ซึ่งภายในเกียร์นี่มันไหม้แล้วนะครับ มันเลยเกิดเสียงดังนะเกิดเป็นน้ำมันสีดำนะครับ ผมจึงจัดการ ยกเกียร์ลงมา นี่คือเกียร์ของเขานะครับ ความลับของ รถ Mazda แทบจะทุกรุ่นเลยนะครับ ตัวน็อต ที่ยึด torque converter เนี่ย มันจะอยู่ข้างหลังของไดสตาร์ทนะ เราจะต้องถอดไดสตาร์ทออกมานะครับ แล้วก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์ 14 นะ สอดเข้าไปในตัวช่องของ รูไดสตาร์ทนะครับ ทำการถอด น็อตยึด torque converter ออกมานะครับ มันจะคล้ายๆกับพวกนิสสันมานิสสัน อเมร่านะครับ คล้ายๆกัน แต่ว่านิสสันจะเป็นเบอร์ 17 นะ Mazda จะเป็นเบอร์ 14 นะครับ ถ้าผม เอาความชอบกันนะ ผมคิดว่า ถ้าเป็นน็อตฝังจะดีกว่านะ น็อตฝังเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใส่ง่ายกว่า แต่ถ้าเป็นน็อตโผล่มาเหมือน Mazda เหมือนนิสสันเนี่ย มันจะใส่ยากกว่านะ ตัวนี้คือน็อตยึด ตัวเกียร์นะมัน เวลาถอดออกเนี่ยปัญหาของ รถแทบจะทุกคันเลยนะครับ ก็คือเกลียวมันไหม้นะ เนื่องจากว่า น็อตเนี่ย มันเป็นโลหะนะ แต่ว่าเกลียวที่ใช้ยึดเนี่ยมันเป็นเกลียวอลูมิเนียมนะ เวลาถอดออกมาเนี่ย ตัวเสื้อเกลียวที่เป็นอลูมิเนียมมันจะติดเข้ามาที่ตัวน็อตนะครับ ฉะนั้นเราต้องล้างน็อตให้ ตัวเศษของอลูมิเนียมเนี่ย หลุดออกจากตัวเกลียวน็อตให้หมดนะไม่เช่นนั้นเนี่ย เวลาเราขันเข้าไปเนี่ย มันจะฝืดมากนะขันยากนะที่สำคัญเนี่ย มันจะไม่แน่นเลยนะ ตัวของอลูมิเนียม มันเกิดการไหม้นะติดตัวเกลียวนะเราต้องทำการล้าง ตัวน็อตให้สะอาดนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ มือสองจากญี่ปุ่นนะครับเนื่องจากว่าคันนี้มีโจทย์มาก็คือ เขาต้องใช้รถทุกวันนะครับ เนื่องจากตอนนี้ฝนตกนะครับ ประกอบกับรถรับส่งพนักงานเนี่ยบางวันต้องรอนานนะครับ แล้วก็ต้องเสียเวลาในการรอยืนตากฝนข้อจำกัดกับ เวลาที่ใช้งานเนี่ย ผมจึงแนะนำให้เป็นเกียร์มือสองญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่ามันจะหนึ่งนะครับ ระยะเวลาในการทำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไวนะไวกว่าที่เราจะโอเวอร์ฮอล เกียร์ทั้งลูกนะครับสอง เราสามารถที่จะคุมค่าใช้จ่ายของมันเพราะว่าเรารู้ตัวเลขแน่นอนนะครับ 3อายุการใช้งานของมันไม่ได้ขี้เหร่เลยนะฮะ บางคันก็ใช้ได้นานนะขึ้นอยู่กับว่าเราบำรุงรักษาดีๆนะครับ ตัวของแอดมินตัวของผมเองนะก็ใช้นะใช้เป็นเครื่องมือสองเหมือนกันนะ ผมใช้มาตอนนี้ เข้าสู่ปีที่17แล้วนะครับ ทั้งเครื่องทั้งเกียร์เลยนะฮะ ก็ยังทนทานนะถึกทุนอยู่นะฮะ ตอนแรกก็จะมีการซ่อมนะ ก็ ตัดสินใจใช้ เป็น เครื่องและเกียร์มือสองเลยนะฮะ ก็ใช้ได้นานเกินคุ้มแล้ว แต่จริงๆเราต้องดูแลรักษาดีๆด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า เกียร์มือสองเนี่ยมันจะเลวร้ายกว่าเกียร์ที่จะซ่อมนะ บางครั้งเนี่ยมือสองเนี่ย มันก็มีข้อดีของมันอยู่นะครับหนึ่งละมันได้ของแท้ทุกชิ้นที่อยู่ข้างในนะ แต่เราต้องเลือกดีๆนะต้องเลือกดีๆด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เราก็ต้องดูแลรักษาดีๆนะครับหลังจากที่ผมยกเกียร์ขึ้นไปนะข้อควรระวังของเกียร์ Mazda และเกียร์ Nissan ก็คือ เราจะต้อง เล็งให้ได้ทั้ง2ศูนย์นะศูนย์แรกก็คือตัวปลายของน็อต torque converter ปลายของ torque converter เนี่ยจะมีเดือยที่ยาวมากนะครับ มันจะแทงเข้าไป ตรงหลังของ ข้อเหวี่ยงครับ แล้วก็อันดับ2ก็คือตัวยึดน็อต torque converter มันเป็นเดือยเนี่ยเราจะต้อง เล็งให้มันตรงกับ flywheel นะครับ มันจะต้องมีการเล็งทั้งสองอย่างนะมันจะยากตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็ทำการ test ทดสอบนะครับเกียร์ก็จะมีการนิ่มนวลแล้วก็มีกำลังเครื่อง ที่ ดีขึ้นเลยนะครับ อายุการใช้งานของเขาเนี่ยขึ้นอยู่กับการดูแลนะครับ ถ่ายน้ำมันเกียร์ทุกๆ 40,000 โลนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะฮะควรใช้น้ำมันเกียร์ที่เป็นของแบรนด์นั้นจะดีกว่านะอย่างเช่น Mazda ก็ใช้ของ Mazda ไปนะครับ นิสสันก็ใช้ของ Nissan นะแล้วก็ Toyota ใช้ของ Toyota ไปนะครับ ถ้าเป็น น้ำมันเกียร์แบบพวก High End เนี่ยก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะซึ่งจะต้องมาแลกกันด้วยราคาที่แพงขึ้นนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ ควรจะถ่ายตามอายุการใช้งานที่เราใช้งานกันจริงนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ รถคันนี้มีข้อมูล ที่อู่อยู่แล้วนะครับ รถคันนี้ถ้าเพื่อนๆเคย เห็นผมรีวิวเนี่ยเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เป็นเครื่องที่เกิด overheat นะครับ สาเหตุที่ผมต้องเปลี่ยนมือสองเพราะอะไร 1 ประวัตินะ รถมันเกิด overheat สูงนะครับมันจะเกิดค่าความร้อนเพราะว่าตัวของ oil cooler เกียร์เนี่ย มันถูกฝังไว้ที่หม้อน้ำนะครับ มันก็เลยมีการ ถ่ายเทความร้อนมานะ มันก็จะทำให้เครื่องเราเนี่ยช้ำได้เหมือนกันนะเพราะว่า เวลาเครื่อง overheat เนี่ยมันจะมีความร้อนมากนะแผ่ขยายไป จากตัวเครื่องไปที่ตัวข้อเหวี่ยงจากตัวข้อเหวี่ยงเนี่ย มันจะถ่ายลงไปที่ ตัว ลูก torque converter และตัวลูก torque converter ก็จะถ่ายเข้าไปในตัวของชุดหม้อเกียร์นะครับมันก็จะทำให้เกียร์เนี่ย มีการเสียหายเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดการซ่อมเนี่ย ผม ตีจาก หน้างานแล้วผมว่า มือสองคุ้มกว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายสามารถที่จะคุมงบในเรื่องค่าใช้จ่ายได้นะครับ ซึ่ง เจ้าของรถก็ยินดีที่จะทำตามคำแนะนำนะครับก็ รถคันนี้ก็ขับสนุกเหมือนเดิมนะครับ จะทิ้งโค้ง เข้าสุวรรณภูมิก็ยัง ทิ้งโค้งได้เหมือนเดิมนะครับก็ขอบคุณมากมายครับในการติดตามรับชมเจอผมได้ใหม่ว่าผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ คลิปนี้ก็ เป็นการเล่าเกี่ยวกับ การทำงานแล้วก็วิธีการที่เราจะจัดการกับ รถที่เกิดความเสียหายนะ โอเวอร์ฮอนก็ดีนะ มันก็จะได้ของใหม่หมดนะครับ เปลี่ยนเกียร์มือสองก็อีกเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับเกียร์มือสองมันสามารถควบคุมงบได้สามารถ ดูในภาพรวมได้ทันทีทันใดนะ มันก็ ไม่ได้เลวร้ายไปกว่า การที่เราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์อย่างเดียวหรือว่า ซ่อมในส่วนที่ ตัวของเกียร์ได้รับความเสียหายนะครับ ขอบคุณมากมายในการรับชมสวัสดีครับผม